สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับคนโสด ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ ได้แก่ชาวมิถุนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ ชาวกุมค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมถึง สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ และชาวตุลค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ ก็ใช้แนวนี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคนโสดชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ มีหลายๆคนนะคะถามว่าโสดแบบไหนดูได้บ้างนะคะ ก็จะเป็นคนโสดแบบโสดสนิทโสดไม่มีใครเลยดูได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนโสดแบบมีคนคุยแต่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เพิ่งเริ่มคุยกันยังไม่มีสถานะก็ถือว่าคุณเป็นคนโสดเช่นเดียวกันนะคะ ดูได้เลยนะคะ จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่เป็นคนโสด ขอดูในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของคนโสดชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมในอดีตที่ผ่านมา คนโสดชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ทำไมทุกวันนี้คุณถึงกลายมาเป็นคนโสดนะคะไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ Emperor นะคะ สามดาบค่ะ ห้าไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่ The High Priestess นะคะ ชาวธาตุลมคนโสดในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยคุยกับชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูโดดเด่นมากๆในชาวราศีเมษลัคนาเมษอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา ชาววันจันทร์ค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณนะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น มารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณน่าจะจบ จบหรือเปล่า <laughs> ในอดีตที่ผ่านมาคุณเจอกับความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้า รักคนมีเจ้าของ หรือใครคนใดคนหนึ่งเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว แล้ว แล้วต้องปิดบังกัน ความลับอาจจะเปิดเผย หรือคุณอาจจะอยู่มานานแล้วคุณก็ไม่ไหว แล้วก็เลิกเลือกที่จะออกมา แต่การออกมานั้นไม่ได้ออกมาดีนะคะ มีไพ่สามดาบกับไพ่ห้าไม้เท้าเข้ามาแบบนี้ มีปากเสียงค่ะ เจ็บทั้งกาย เจ็บทั้งใจนะคะ มันเลยทำให้ตัวคุณเนี่ยอยู่ไม่ไหวแล้วนะคะ ถ้าอยู่ต่อไปแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้น คุณตัดสินใจที่จะออกมาทำในสิ่งที่มันถูกต้อง ถูกต้องในที่นี้หมายถึงว่าอาจจะถูกต้องต่อใจตัวเอง ซึ่งไม่ทำให้ตัวเองเจ็บอีกต่อไปแล้ว คุณรู้ว่า อยู่แล้วจะทุกข์หรือจะสุข อยู่แล้วจะทุกข์หรือจะสุข ไปจะทุกข์หรือจะสุข คุณก็เลือกได้ด้วยตัวเองนะคะ อืม ประมาณนี้ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะ ของคนโสดชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ อ่า ถ้าหากว่าเสียงเบาไม่รบกวนให้เร่งวอลุ่มเสียงให้ดังขึ้นนะคะ หรืออาจจะใช้หูฟังช่วยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคนโสดชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ คุณหลังจากที่คุณออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้คุณโสด คุณจะได้เจอคนใหม่ๆไหม หรือคุณอาจจะต้องใช้เวลาในการเยียวยานะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่สาม อ่า ขอโทษค่ะ เป็นไพ่สี่นะ สี่ไม้เท้านะคะ หนึ่งดาบค่ะ Hermit ค่ะ และเป็นไพ่สามไม้เท้านะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม แนวโน้มความสัมพันธ์ ความรักของคุณในช่วงเดือนตุลาคมนี้ มายรู้สึกว่าคุณอาจจะต้องใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ อยู่กับครอบครัวนะคะ นะ อยู่กับตัวเอง อยู่กับครอบครัวนะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าดูแลรักษาแผลใจ แล้วก็ตั้งสติให้มั่นนะคะ เพื่อที่จะ เขาเรียกว่า เหมือนกับถอยกลับมาตั้งหลัก แล้วก็เยียวยาหัวใจตัวเองนะคะ อาจจะใช้เวลานี้นะคะในการค้นหาสิ่งที่ใช่นะคะ ค้นหาแล้วก็ เอ่อ ทบทวนเรื่องราวที่มันจบไปแล้ว แล้วก็วางแผนที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ มองอนาคตของตัวเองไปข้างหน้านั่นเองนะคะ มันอาจจะเป็นเดือนที่ตัวคุณอาจจะต้องใช้ ใช้ในการทบทวน แล้วก็รักษาแผลใจไปด้วย แต่ไม่รู้สึกว่าถ้าหากว่าคุณ อ่า ดีขึ้นเมื่อไหร่ หัวใจของคุณแข็งแรงเมื่อไหร่ คุณมีเป้าหมายใหม่ที่ดี คุณมีเส้นชัยใหม่ที่ดี แล้วก็คุณก็มีความหวังที่ดีที่จะ อ่า เริ่มต้นชีวิตใหม่นั่นเองนะคะ สิ่งต่างๆที่มันไม่ดีกำลังจะจบไปแล้ว ก็อยู่ที่ว่าตัวคุณเนี่ยจะแบบดึงหัวใจตัวเองกลับมาได้ ช้าเร็วขนาดไหนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคนโสดชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นนะคะ หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมค่ะ เอาคำใบแรกเป็นไพ่สิบเหรียญนะคะ แปดดาบค่ะ หกถ้วยนะคะ และเป็นไพ่สองดาบค่ะ ชาวธาตุลมคนโสดมิถุนตุลกุม เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์แน่นอนค่ะ มันมีไพ่หกถ้วยเข้ามาแบบนี้นะคะ ความรักที่คุณเดินออกมาแล้วในอดีตที่ผ่านมาที่มันเป็นรักสามเศร้ารักเราสองสามคนรักที่ปิดบังซ่อนเร้นหรืออะไรก็ตาม หลังจากที่คุณออกมาหลังจากที่คุณดีขึ้น เขาจะกลับมานะคะ เขาจะกลับมาดึงคุณไปอีก แต่ ไม่รู้สึกว่าคุณ คุณรู้ว่า กลับไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น กลับไปมันก็มองไม่เห็นถึงอนาคตที่มันดี นะคะ คุณก็เลยเลือกนะคะที่จะอิกนอร์ เลือกที่จะปฏิเสธ เพราะอะไร เพราะคุณรักตัวเองมากที่สุด คุณเห็นถึงคุณค่าของตัวเองมากที่สุด ถามว่าคุณให้อภัยเขาได้ไหม คุณให้อภัยเขาได้ แต่การกลับมานั้น หรือการที่จะให้คุณกลับไปนั้น เป็นศูนย์ค่ะ เป็นไปไม่ได้ เขาสำนึกผิดช้าเกินไป เขา รู้แล้วก็เห็นถึงคุณค่าของคุณช้าเกินไป ดังนั้น ไพ่สิบเหรียญเข้ามาบอกว่าคุณมีคุณค่ามากเกินพอนะคะ ที่จะ คู่ควรกับคนที่เห็นคุณค่าของคุณ กับคนที่ไม่เคยทำให้คุณต้องผิดหวังแล้วก็เสียใจ คนที่เขาเคยทำกับคุณเสียใจ คุณรู้ว่าถึงกลับไปความสัมพันธ์ก็ไม่ได้ดี จะกลับไปแย่อีกทำไม ถูกต้องไหม ดังนั้นการที่คุณจะปฏิเสธ มันถูกต้องแล้วนะคะ ในอนาคตเนาะ อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับคนโสดชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำค่ะในเรื่องราวความรักให้กับคนโสดชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่ Chariot นะคะ ควีนถือไม้เท้าค่ะ ห้าดาบค่ะ สี่ดาบค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคนโสด ไพ่ทาโร่แนะนำว่า ใดๆก็ตามอะค่ะ คุณเดินออกมาแหละ อืม คุณเดินออกมาแหละ คุณอย่าไปเสียดาย คุณอย่าไปเสียใจ การที่เขาเลือกที่จะทิ้งคุณ หรือการที่คุณเลือกที่จะ ทิ้งดาบทิ้งความสัมพันธ์ที่เป็น toxic ออกมา แล้วคุณต้องดูให้ดีนะว่ากว่าที่คุณจะลุกขึ้นยืนได้ กว่าที่คุณจะ เริ่มต้นใหม่ กว่าที่คุณจะ move on ได้ มันต้องใช้เวลา มันต้องใช้ความอดทน ต้องผ่านความทุกข์ความเศร้าขนาดไหน กว่าคุณจะเป็นควีนถือไม้เท้าได้เหมือนทุกวันนี้ ดังนั้นจงจำอะค่ะ จำสิ่งที่มันเลวร้าย จำสิ่งที่มันทุกข์มันทรมาน ตั้งแต่ในอดีตที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์นั้นจนถึงทุกวันนี้ จำให้มันขึ้นใจ จำให้มันขึ้นสมองนะคะ แล้วก็ จงจำไว้เป็นบทเรียน แล้วก็ move on เดินหน้า ถึงแม้ว่ามันจะยากลำบาก ถึงแม้ว่ามันจะ ไกล ถึงแม้ว่ามันจะมองไม่ มองแทบจะไม่เห็นอนาคตก็ตามว่าเมื่อไหร่คุณจะดีขึ้น แต่ขอจงให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง ว่าถ้าหากว่าคุณรักตัวเองได้มากในที่สุดแล้ว ถึงที่สุดแล้วนะคะ ไม่รู้สึกว่าอนาคตคุณจะเป็นของคุณ แล้วก็คุณจะได้เจอคนที่เป็นของคุณจริงๆ นะคะ คุณจงมีความหวังแล้วก็เดินหน้าต่อไปนะคะ มองเห็นคุณค่าของตัวเองให้ได้ชัดเจนมากที่สุด แล้วก็ทำให้ตัวเองมีความสุขมากที่สุด แล้วสักวันหนึ่งจักรวาลจะส่งคนที่ใช่มาให้คุณนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ